สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่1นาทีรีวิวกับไนนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ขอแนะนำตัวนี้เลยตึ๊ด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 เรารีบไปไหมอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน1นาทีรีวิวกับไนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้นะคะขอแนะนำตัวนี้เลยลิปไม่ใช่ลิปพูดผิดตัวนี้นะคะเป็นยาทาเล็บของ etude นะคะ ตอนนี้เนื้อเขาจะเป็นเนื้อเงาๆนะคะ ชื่อสี เบอร์4นะคะ Red Velvet Nude นะคะ ตัวนี้ Red Velvet Nude นะคะอ่ะดูด้านหลังหน่อย ชัดไหมไม่ชัดก็แคปไปได้นะทุกคนคือสีนี้ออกแนวแบบสีชมพูน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กมือเข้มก็ทาได้มือขาวยิ่งทาสวยทุกคนคือแบบเป็นสีที่หวานมากนะคะแล้วที่สำคัญคือทาแล้วแห้งง่ายด้วยเนื้อไม่หนาไม่เละแล้วก็แบบคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมือใหม่แบบไหนก็แบบสามารถที่จะทำให้เล็บมันดูดีดูสวยได้เนาะแต่ว่าข้อเสียของเขานะคะคือว่าอาจจะทนน้อยหน่อยแต่ว่าพยายามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องทา top coat ด้วยนะคะอันนี้ตัวอย่างคือไนไม่ได้ทา top coat นะคะก็จะแบบเรียบๆธรรมดาธรรมดาแต่สำหรับใครที่เชี่ยวชาญทางด้านการทาเล็บนะคะ ก็แนะนำนำไปใช้ได้นะคะตัวนี้ ส่วนราคาอยู่ที่190 บาทมั้งประมาณนั้นไม่ถึง100หรือว่า100นิดๆจำไม่ได้นะคะแต่ว่าไม่ได้แพงเกินที่เราจับต้องไม่ได้นะคะคือราคาจับต้องได้และบางครั้งนะคะ มีส่วนลดด้วยสำหรับใครที่เป็นสมาชิกของ etude Thailand นะทุกคนสามารถไปซื้อได้ที่หน้าช็อปของเขาเลยนะคะตัวนี้ไนซื้อมาใช้ได้นานนะคะแล้วก็นานแล้วก็ไม่แห้งด้วยนะคะ ตัวนี้ขอแนะนำเลยนะจ๊ะแล้วสำหรับใครที่สนใจนะคะ ลองไปหาซื้อกันได้เลย คือของเขามีอีกเยอะมากนะคะ แต่ว่าอย่าบอกไปอย่าเสียงดังเดี๋ยวมันจะหมดทุกคนเฮ้ยตัวนี้คือใช้ดีมากส่วนตัวชอบนะคะ เนื้อไม่เขาเรียกว่าอะไรเนื้อปกติอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจว่าใช้คำศัพท์ว่าอะไรนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เนื้อเจลเนาะก็คือเอาพัดลมเป่าเดี๋ยวก็แห้งแล้วเนาะแป๊บเดียวค่ะ ตัวนี้เลยลองดูนะจ๊ะ